เลกะปัง ฟังกะฟิน กินกะหรอย
รถไฟค่ะ รถไฟแก่ตรัง ที่เที่ยววัดตันนะคะ กำลังมาแล้ว กำลังมาแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น มาแล้ว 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 อุ้ยโชคดีจังเลย วันนี้เราได้เห็นนะ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ตรังค่ะ ตรังกับเทียง ที่ข้างวัดพุทธนั้น เอ้ย ไม่ใช่ วัดตัน ขบวนยาวยาวจบแล้วสิ้นสุดทางเลื่อน สิ้นสุดขบวนรถไฟ ขอบคุณนะคะ ดูกันไปด้วยกัน
ตรงไปประมาณร้อยเมตรขวามือจะเป็นตลาดท่ากลางตลาดนัดยามเช้านะคะ ของเยอะมาก